สวัสดีครับ มินี่ครับมาพอกับลูกชายหล่าสายล่าคือเก่านะครับเนาะ พอดีว่า มีหมูโทรมาหา น้องมันตื่นนะครับ เขาบอกว่า เขา มาตกปลารอแล้วอยู่มูลเนาะ ก็เลยอาบน้ำ ออกมาเลยครับ บ่ได้เตรียมหยังครับ หมวกก็บ่ได้ใส่ หมูว่ามันหุ่มอยู่เนาะ นี่โอ้นี่กำลังลงมูลเลยครับกอไผ่ครับกอไผ่หก โอ้ย ครับโอ้ น้ำโอ้น้ำคือคุณแต่เนาะครับฝนตกว้า แม่นนะครับฝนตกไหมน้ำคุณครับ มาโอ้
ดอกมันไปกันโยพอดีเลยครับ
ลงนะครับ
อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวสิเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์กันเลย
นี่ครับน้าฮอดแล้วครับเอา นี่ครับ
ลงใหม่โยสองใหม่
เพื่อนเพื่อนลงเต็มนะครับ
โอ้ไหลผ่านกันแล้ว
บ่ต้อมบ่ต้อม
ดีครับ
พี่น้องครับ
ที่ใครอยู่เป็นยัง
โอ้ยเนาะน้ำคุณ
ยาวยาวอ่ะ
บ่แต้ม
วันนี้น้ำไรครับวันนี้
วันนี้น้ำไหลครับฝนตก
เสียงคือเป็นแนวนี้
เสียงเปลี่ยนครับเมื่อคืนนอนดึก <laughs> อยากจะได้
นี่เอ๊ะขนาดเด็กเลยขึ้น
เบิ่งครับ หมูเพิ่น ลงไม้เรียบร้อยแล้วครับ มาเรียนครับมาเรียนมื้อนี้บ่ได้มาเอาจริง มีเวลาอยู่สามชั่วโมงเนาะ
นั่นยกปรากฏไปไล่นี่นี่
จังไดก็ บ่ฮู้ว่า เออ
นั่นนั่นน่ะไล่ปรากฏอ่ะ
บ่ต้อม
ทุกคนทุกคน
บ่ต้อมได้ไปป่า
ทุกคน
ปรากฏกินเนื้อห้ำ นั่นน่ะปรากฏกินเนื้อห้ำไปให้เขางง
ไม่ต้อง นะ
ขอให้
นี่นะ
นะครับ นะครับ
ปรากฏกินเนื้อห้ำมาเลย
พี่น้องครับ
เห็นบ่ปรากฏกินเนื้อห้ำ
ปลาเพิ่นอยู่ข้างๆเพิ่นเอาปลากดกินเนี้ยห้ำเนาะ นี่โอ้
น่ะเบิ้งนั่นเบิ้งนั่นปรากฏกินเนื้อห้ำเลย
ว่าตอมเพิ่นได้แล้วครับ
เฮ้ยต้องไปไหมอย่าอย่า
หมดไงเลยครับปรากฏโอ้ กดปรากฏจะได้หูกินเงี้ยห้ำเนาะบัดนี้ นะครับเนาะ
เชื่อก็ต้องเชื่อเด้
ปรากฏ หมดไงเลยครับ
เออเปลี่ยน
เชื่อก็ต้องเชื่อเด้
แสดงว่าบ่ตอมมื้อนี้หมานครับจะได้ก็บ่ได้กินข้าวกับแจ่วแท้ละครับ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ
เพราะว่ามาสุเทือบ่ต้อมได้กินข้าวกับแจ่วนะครับเนาะห่อแจ่วมากก็ได้กินแจ่วเนาะ
จำเจียว
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวที่ตามผลงานเนาะครับเนาะ
โอ้ยจะไปตั้งเลย
เหยื่อที่เขาตรงมันนั่นได้
บอก เดี๋ยวก็ออกมา เอ้ยหลุด พอฟังพอฟัง เอาแล้ว เสียดายครับเสียดาย บ่ได้ช็อตวัด <laughs> ยังไงครับยังอยู่ครับซ้ำฝ่ามือเลยครับ ตะเพียนเนาะ อืมบ่ได้กินข้าวเปียแล้วครับ แต้มแรกของบ่อบมาแล้วเด้อ นะครับเนาะ ซ้ำกันฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยวเราต้องอ้อแต้มต่อไปนะครับเนาะว่าจิเขาวะโอเคครับ ไปหวานยกกระจังดิ ลุ้นลงน้ำ
อย่าที่หาว่า
ในกินเจียววันนี้แหละ
ไป
ทางตื่น
คัน คันแม่นมือนั่น มันเป็นแบบนี้เขาอยู่บน
อดใจว่าได้พุ่งไปเลย เกือบเพียง
ปวดเตี้ยมเตี้ยมเตี้ยมเลย
เดี๋ยวมีหยังกันยกน้ำอยู่อุ้ยเว้ย คนหิวน้ำไว้เขากินน้ำกัน ระวังไปใหม่เด้อ ไอ้อบขวาขวาไอ้ใส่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 ฟันวางใส่ทางใส่ ไหลใส่อุ้ย
มันก็ไหลตัวนี้
บัว น้ำมันไหลมันจะไปต้องไหลไปหาเพื่อนนั่น
มันไหลพี่บ่แม่น
เมียน
แม่น
แต่ต้องว่าใส่อีก
มันมาใส่อีก
บ่
เออ
เห็นบ่ปลาเอาสอเราตีเกลือไว้ ปลายังไปกองกันอุ้งหลอกอยู่พุ่น
ที่แค่น้ำมันไหลแห้ง
สองขั้น
อืม
มันสิทับเจ้าเบิด
แม่น
วางเวียดวางเวียด เสียไว้
ช่วยบาท
รุ่นโลว่าแต้ม
เออ
จัดไป
แม่น้ำมูลหมด
รุ่นรุ่นเอา
หล่น
จริง
เออ เออเออเออ
เขาต้องไปไกลเด้
ฮะ
เขาต้องไปไกล
ยิ่งให้ไก่
เราต้องตกน้ำลึกนะครับตกน้ำลึก
แม่นบ่น้อ
ไปกิ่งครับ กะใช่กะ
แม่นบ่น้อ
พอทนเนาะอืม
หืมเสียไปใส่ป่า
ปลาอยู่นี่
อ้าวคนที่ไหลมาสี่บาท หือ
โอเคนะครับใส่กระชังเนาะ
โอเค
ปลาขึ้นลูกก็ได้นะต้นนะ
ระเบิดครับ แม่น นั่นละระเบิดก้อนไหนก็ยังว่า
เดือดน้องนะ นะครับวันนี้ย่างปลาครับกินข้าวเช้า สิบโมงแล้ว บัวต้องกินข้าวเช้าอยู่ ครับผลงานปลาเนาะ ย่างปลาก่อน บ่เตรียมว่าบ่เตรียมว่าบ่เป็นพ่อครัวเด้อมื้อนี้บ่เตรียมว่า สงสัยบ่เตรียม สิบ่ทันสวงจังได๋ก็บ่จัก ครับย่าง ได้ยินเสียงห้องแล้วครับ
โอ้ยเมื่อที่ไปต่อทีเดียวถูกไหม
พี่ไก่บ่
ครับ
น้อย
โอ้ยแม่หนีบาดจะอยู่ละ
พี่ไก่กับแม่น
มันหลุด
สงสัยจะรุดทั้งยวงเลยมั้งปะ
แม่น
<laughs>
เดี๋ยวเป็นผีมันล่าไงมากเลย
โอ้ย
ตัวนี้ของแท้
ของแท้
แต่ว่าประกันน้ำมันมันปุ่มบางอย่างเองเด้ แต่จะกลัวแต่ที่ด้วย
โอ้
เดี๋ยวว่ามันอาจจะ
เอ็นอีกปุ่มบางอย่างหนึ่ง
แต่กลัวมันอาจจะเด็กดูดดูขึ้นมาเลยเนาะ เอาเด็กเดือด ทดสอบนะ
ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิไหม้แล้วครับบอนใกล้สิสุกเด้
ใหม่ก้อนสู
ไฟแห้งครับ
ตามันต้องกินก็ดอกก็มุ่ง เบิ่งตามันก็ขาวๆเปล่า
ตาขาวสุกคุณว่า
เออขาวสุกเลยข้างใน ดี
ได้สีแล้วครับอีกนิดนึง มันคักพี่น้องเอ้ยจวดจวดได้นี่
กินหัวพักที่ที่เลยตอนนี้ กินหัวพักดีนะ ว่ามีอยู่พูน
ปลามันแห้งพี่น้องเอ้ย สมกับว่าปลามุ่นนี่ มันจวดจวดเลยครับมัน เอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งสี โอ้มันหน่อยปกๆเลยไก่สุกนะครับ
บ่มีห้องมีเข้าไกลๆนี่ว่า
โอ้ยจะขอกันมามึงดูแท้
พี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่
เฮ้ย
สุกแล้วครับ
เอานี่
เดี๋ยววันนี้เราปั่นข้าวเช้ากันนะครับเนาะ สุกแล้วเรื่องคักปลามูนมัน
เรียบร้อย
นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับวันนี้
ที่ของที่ไก่ก็ของที่ไก่ก็ของ ที่จะก็สูงขาแพร่แกงเขียวมาอยู่แล้วของมา
สอนแม่นเลยเนาะ
ไปนั่งข้างบนเลย นั่งข้างบนก็ดี
เอาแล้ว เอาแล้วเอ้ย ไอ้เจ้าเนี่ย
นี่จะให้เราขึ้นเขาอีกวัน
เฮ้ยจะข้ามก่อนเนาะ
เจ้านี่ เราบ่ถือกล่องก็กล่องมัน
ยังแหละ
มันที่เคยเขาได้
หันต่อว่า
กินอะไรได้ แต่บ่เคย
เอา
เอาลูกเขาต้องเทได้เคย
หาแต่ดึงนะป่าดึงต่ออย่างเดียวนะ
นี่ก็กบเก่า
โอ้ย
แต่ไปโดดหูเขาไปโดดดาเลยเขาถือเขาบอก
ต่อมาที่นี่เครื่องนึง
เออแมน
ผมไม่ให้มาดึงต่อผมให้มาดึงป่า ก็ผมมันอย่างดีเลย
ตะกร้อก็ดี
แล้วก็ก็ดี
ทุกอย่างดีหมด ดึงป่าเราอะ
ดึงป่าไหน
โอ้ย
ห้ามไปดึงต่อ
ดึงต่อ
ของเทวดาไหนมันก็ไม่เหลือหรอกเทวดา แต่เรื่องว่าหาย
เอาเศร้าเศร้าเศร้าผมว่า ผมมาซื้อดอกบ้านเนี่ย เป็นอะไรวะคนว่า โอ้ยตะกร้อขาดตะกั่วไปอยู่ด้วยกันที่ผมบอกไปลูกกันหมดอะไรวะเหรอ
ใช้มันดีพอดใช้ดีพอ
เออ
เบกก็ดีพอเห็นแล้วมันได้ไปในกันหมด
มาก็หัวจะเชี่ยหัวจะคุยเลย
ว่าแต่ไข่ออกฝูงบินต่ำมาหลุด
ป้าได้กินข้าวกับป้า
อืม
มาไปกินข้าวมาเด้อกินข้าว
ครับผม
ก่อนเลยเอาก่อนเลย
ครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวปัน
เลยหยิบแล้วมั้ง
นี่ได้ครับ เอาไปเถอะ
เมื่อ
เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะเจอ ยังต่อก็ตามไปข้าง
บ่ เดี๋ยวสิพ่ออีก
ก็มันนี้มาเจอให้ได้มองต่อ ก็ยังมองไหม
ไปสอง อยู่อะไรครับมัน
มันบ่
มันหยาบหยาบเลย
เฮ้ย ของแสบ
บอกไข่เพิ่นบอกไข่
อ้าวมาอีกแล้วครับ
อะไร
เก่งทักเก่งทักเก่งเนี่ยเก่ง
โอ้ เก่งใหญ่เก่งใหญ่แล้ว
ปลาคือเลี้ยงใส่
มันกินจะท้องไทย โอ้มันตีไก่ผมว่าหลากมากมันจ่อยแบบนี้
หนามันถู
น้ำมันถูก มันเก่งจะหลีกเลยตีไกลหลาย
ตีไก่
นี่เขาเล่นเกมป่ะ
เฮ้ย
เอากากินกาเอาเพื่อนแหละ
เอาละครับ บัดนี้กะ ได้เวลาทำงานแล้วเนาะเดี๋ยวต้องไปเฮ็ดงานก่อนแต่ว่ากะ เบาแต้มกับเบาต่อมเพิ่นตกต่อนะครับเนาะเพราะเพิ่นเขางานกลางคืนเนาะเดี๋ยว จังไดกะ ผมไปทำงานก่อนแต่ว่ากะ เดี๋ยวสิรอเบิ่งผลงานเพิ่นกันเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งผลงานให้คันได้ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยว จังไดกะ รอเพิ่นส่ง ภาพให้จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อย พ้อกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใหญ่บ่นะครับเนาะครับเดี๋ยว คลิปนี้กะ เดี๋ยวผมต้องจบลงเพียงแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อครับครับสวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ไปทำงานต่อนะครับเนาะ แต่ว่า เบาต่อมกับเบาเตรียมเพิ่นกะมีเตรียมเพิ่มให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะนี่นะครับเตรียมหลังจากที่ ไปทำงานนะครับเนาะ